ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉัน
เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ ก็ถ้าความรัก มันคือการเดินทางเขาก็จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่จะไปกับคุณทุกที่ แล้วก็จะผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยกัน จะหัวเราะร้องไห้แล้วก็มีความสุขไปกับคุณ
ที่ได้มีเธอข้างๆกัน
ก็ขอบคุณที่กลับมา แล้วก็ หวังว่าจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป
เคยเมื่อมองดูแสงไฟเพียงลำพังเคยหมดความหวังจะได้เจอใครที่ทำให้รักฉันมีความหมาย แต่วันเวลาก็พาให้โลกวนไปจนฉันได้พบเธอ เคยติดในความเหงาที่มันบังตาเคยออกตามหารักที่จริงใจและบทสุดท้ายต้องเหงาต่อไป แต่เธอเข้ามาทำให้ฉันได้เข้าใจว่าที่ฉันเฝ้ารอคือรอชีวิตพัดเธอมา ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกันขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ
ผมนายเรื่องลือทรัพย์ธีระพร้อมนางนิตินันทรัพย์ธีระ เป็น คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณแก่แขกทุกท่านที่มาในร่วม เป็นสักขีพยานในงานมงคลสมรสของลูกทั้งสอง ผมและครอบครัวของเจ้าบ่าว นั้นขอขอบพระคุณแขกทุกท่าน และขอขอบพระคุณท่านประธานที่มา ร่วมเป็นเกียรติและให้ร่วมอวยพรและแขกที่มาร่วมงานในวันนี้ และญาติพี่น้องของทางบ้านเจ้าสาวและเจ้าบ่าว ที่อยู่ทางใกล้และไกล ขอขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมในงานวันนี้ ครับผมขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ
เธอทำให้วันเงาเงามันมีความหมายมากขึ้นมา เหมือนวันเวลาที่มีน้ำตา ได้ผ่านไปแล้ว
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ คนอีกเป็นล้านหากันยังไม่เจอ แต่ฉันช่างโชคดีที่ได้มีเธอข้างๆกัน ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ ดาวจะหมดฟ้า เราจะเป็นยังไง จะตั้งใจรักเธอเรื่อยไป ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้มา ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้ฉัน